มาพูดถึงมหาสติปัฏฐานสูตรที่ยัง ที่พูดค้างคือเมื่อสมาธิเราดีแล้วเนี่ย ญาณทัศนะจะเกิดขึ้น ไอ้คำว่าญาณทัศนะนี่แหละบางคนก็เข้าใจบางคนก็ไม่เข้าใจ บางคนก็เหมือนจะเข้าใจ ว่ามันเป็นยังไง คือเมื่อจิตเราสงบทรงฌานนิ่ง เป็นฌานสี่จิตตั้งอยู่ศูนย์กลางกายว่าง จิตว่างไม่มี โลภะราคะโทสะไม่มีไม่สุขไม่ทุกข์ไปสู่เบกขาเฉย ก็จะเกิดแสงโอภาสขึ้นที่ศูนย์กลางกายภายในกายจะรู้สึก มันสว่างขึ้น ที่ศูนย์กลางกายภายในกายนะ ไม่ใช่ที่หน้าที่ตาหรือรอบตัวหรือที่ไหนก็แล้วแต่ ขอย้ำว่าภายในกาย ตรงที่จิตตั้งอยู่นั่นคือศูนย์กลางกายว่างจะรู้สึกสว่าง ที่พระเจ้าตรัสว่าเนี่ยแสงโอภาสจะเกิดขึ้น แสงสว่างจากว่างว่างไปจะรู้สึกสว่างอยู่ที่ศูนย์กลางกายอย่างนี้ภายในกายอย่างนี้ เราก็ดูเฉยจิตเราเพ่งอยู่ความนิ่งอยู่แล้วเมื่อความนิ่งมันว่างสว่างเราก็รู้เราก็ดูเฉย ความว่างความสว่างอย่างนี้แหละเรียกว่าคือญาณทัศนะ มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อจิตทรงฌานได้มาตรฐาน เสร็จแล้วเป็นไง เราก็จะดูความว่างความสว่างนั่นเฉย มันก็เลยกลายเป็นกสิณแสงสว่างไปโดยอัตโนมัติโดยที่เรารู้ก็ตามไม่รู้ก็ตาม มันก็คือกสิณแสงสว่าง ดูเฉยมันสว่างดีเย็น ดูได้เป็นชั่วโมงก็ได้ ครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็ดูได้ดูเฉย ไม่ปวดไม่เมื่อยไม่อะไรทั้งสิ้นปิติสุขเย็น ตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้า แสงสว่างแสงโอภาสอย่างนี้คือญาณทัศนะ แสดงให้เห็นว่าจิตนี้พร้อมที่จะยกขึ้นสู่วิปัสสนา ทำไมถึงต้องมี แสงสว่างหรือญาณทัศนะ และจึงจะบอกว่าพร้อมที่จะยกจิตสู่วิปัสสนา ก็เพราะเหตุว่า เวลายกจิตขึ้นพิจารณาสิ่งใดก็จะเห็นสิ่งนั้น แสงสว่างเหล่านี้ก็คือจักขุทิพย์นั่นเอง เช่นพระพุทธเจ้าพิจารณาอดีตชาติก็จะเห็นอดีตชาติตัวเองปรากฏให้เห็นไปตลอด ก็เพราะไอ้แสงโอภาสตัวนี้แหละมันทำให้เกิดเรียกว่าจักขุทิพย์ พิจารณาอะไรก็เห็นไอ้นั่นน่ะ ถ้าพิจารณาร่างกายเราโครงกระดูกเราก็จะเห็นโครงกระดูกเราโครงกระดูกผีเนี่ย แต่หัวกะโหลกจดปลายเท้าเนี่ยเป็นโครงกระดูกนั่งอยู่ พิจารณาตรงไหนเห็นตรงนั้น แต่ถ้าคนที่ไม่มีญาณทัศนะก็ดูความสงบนิ่งว่าง อย่างนั้นก็ยกจิตขึ้นมาพิจารณาร่างกายถึงจะมองไม่เห็นแต่จิตจะเข้าไปเห็นธรรมอย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง พิจารณาไปถึงตรงไหนคิดไปถึงตรงไหนจิตก็จะตามรู้ ตามรู้แต่ไม่ตามเห็นอ๋ออย่างนี้เองอ๋ออย่างนี้เอง เช่นเราคิดว่าเรามีความแก่เป็นของเราเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พอเราคิดอย่างนี้จิตก็อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองจิตตามรู้ นะผมงอกผมร่วงผมอะไรจิตก็ตามรู้อ๋อที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง แต่ถ้าได้ญาณทัศนะ คือได้แสงสว่างจากขุทิพย์ก็จะเห็นรูปนั้นไปด้วย เช่นพิจารณาการเกิดตั้งแต่เริ่มปฏิสนธิในครรภ์มารดาก็จะเห็นภาพตัวเองตั้งแต่อยู่ในท้องแม่มาเลย แต่ถ้าไม่ได้ญาณทัศนะเป็นแต่รู้รู้ด้วยใจ แต่ถ้าได้ญาณทัศนะก็ทั้งรู้ทั้งเห็นก็ตามรู้ตามเห็น ท่านต้องให้เข้าใจ ถ้าคนไม่ได้ญาณทัศนะแต่ได้ความสงบนิ่งว่าง และพิจารณาก็จะตามรู้แต่ไม่ตามเห็น ก็ไม่เป็นไรก็รู้เรียกว่าสุขวิปัสสโก คือรู้และละกิเลสไปได้อย่าง เงียบๆ โดยไม่รู้เห็น ถ้าใครไปถามนรกมีไหมสวรรค์มีไหมท่านก็บอกว่ามี ท่านเคยเห็นไหมไม่เห็นหรอกไม่เห็นแล้วรู้ได้ยังไงว่ามี พระพุทธเจ้าตรัสไม่ผิดหรอกคนเหล่านี้จะเคารพและเชื่อพระพุทธเจ้าเพราะปฏิบัติตามที่พระเจ้าสอน มันได้ผลมาทุกอย่าง แต่เราไม่มี ความสามารถถึงขั้นจะได้จักขุทิพย์ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร นี่แหละการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นยกจิตมาพิจารณากายเนี่ย ที่บอกแล้วคราวที่แล้วพูดถึงเรื่อง ลักษณะสามัญประจำร่างกายนี้ ที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อเราพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาของร่างกายนี้บ่อยๆมากๆเข้ามากเข้ามากเข้า คิดแล้วคิดอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็จะเกิดญาณ เป็นแปดเป็นเหตุเป็นปัจจัยไปรู้ญาณที่สองคือภังคญาณเห็นการดับไปของธาตุขันธ์ เมื่อเราพิจารณาการดับไปธาตุขันธ์ซ้ำๆซากๆอยู่อย่างนั้น ก็จะไปเห็นโทษ โทษของร่างกายนี้ จะมีความรู้สึกขึ้นมาในในปัญญาว่าโอ้ร่างกายนี้ที่แท้ มันเป็นโทษมันเป็นทุกข์มันเป็นโทษ และมันเป็นภัย เป็นทุกข์เป็นโทษคือ มันเสื่อมไปตลอดเวลาความเสื่อมของมันเนี่ย เราเองเราไม่อยากเสื่อม เราอยากจะอยู่อย่างนี้นิรันดรแล้วอยู่ให้นานที่สุด แต่ความเสื่อมของมันเนี่ย มันทำให้เราอยู่ไม่ได้ และมันทำให้เราเป็นทุกข์ถ้าเราไม่รู้เราก็จะเป็นทุกข์เรากลัวความแก่นั่นแหละความเสื่อม กลัวความป่วยกลัวความตาย เพราะเข้าไปเห็นความเสื่อมตรงนี้ของสังขาร เห็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของสังขาร เพราะฉะนั้นสังขารนี้จึงเป็นโทษเป็นภัยแก่เรา ซึ่งมันจะตายตอนไหนมันก็ไม่บอกเรา มันจะป่วยตอนไหนมันก็ไม่บอกเรา ถ้าร่างกายนี้แท้จริงเป็นรังของโรคมีโรคทุกชนิดอยู่ในกายนี้ เพราะถ้าคิดมาแล้วเนี่ยมันเป็นทุกข์ คิดแล้วมันเป็นภัยแก่เรา เป็นสิ่งที่น่ากลัว โดยเฉพาะมันเป็นมันอยู่อย่างนี้แต่เราไม่มีอำนาจจะบังคับมัน จะห้ามไม่ให้มันแก่มันเจ็บมันตายก็ห้ามไม่ได้ ในการบังคับมันไม่ได้ตรงนี้แหละ เป็นภัยอย่างยิ่ง ถ้าเราคิดเมื่อไหร่เราก็กลุ้ม คิดเมื่อไหร่เราก็กลัวเราก็กังวลเราก็วิตก แต่ถ้าเรารู้ความจริงแล้วเราก็อ๋อเขาเป็นเขาอย่างนี้แหละ เราไม่เป็นทุกข์อะไร เนี่ย ปฏิบัติไปจะเห็นทุกข์เห็นภัยเห็นโทษของสังขารนี้ และในที่สุดเราก็จะ วาง วางการยึดมั่นถือมั่นกายนี้ก็เรียกว่า นิพพิทาคือไม่เอาแล้วร่างกายแบบนี้เราไม่เอาอีกแล้ว เบื่อแล้วเราก็อุเบกขาไม่เป็นทุกข์กับมัน มันก็เป็นเหตุเป็นผลเนี่ยต่อลงไปเรื่อย โดยอาศัยหัวข้อใน มหาสติปัฏฐานสูตรเรามาพิจารณา พิจารณาร่างกายในรูปแบบต่างๆที่สอนให้อยู่ประจำเรื่อยๆ แต่ไม่ได้บอกว่านั่นคือมหาสติปัฏฐานสูตร ทำไปเถอะ แล้วจะมีมีแต่คุณไม่มีโทษ แต่พยายามทำให้เป็นมาตรฐานสงบซะก่อนทรงฌานให้ได้เป็นมาตรฐาน ทรงฌานมาตรฐานเวลาเราหายใจเข้ามันก็ทรงฌานสี่แล้ว เร็วมากก็พริบตาก็เป็นฌานสี่อ่ะ แต่งั้นเราดูความนิ่งสักครู่ แล้วเราก็ยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนาได้ อยากให้พวกเราทำไปให้ถึงตรงนั้น จะได้สอนขั้นลึกไปกว่านั้นอีกแล้วก็จะเพลิดเพลินเพลิดเพลินในการ สอนและการพิจารณา ตามสภาวะของธรรมที่เกิดขึ้นกับการทรงฌาน จะไม่เบื่อหน่าย จะยิ่งเห็นจริงเห็นจังจะยิ่งวางการยึดมั่นถือมั่นได้เนียนขึ้นเนียนขึ้น เอาละตอนนี้ทำสมาธิไป จนกว่าจะถึงเวลาหยุดพัก หรือใครจะพิจารณาก็พิจารณาไป